ฟอร์มของเจอ่ะวันนี้ หนึ่งชั่วโมงสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ผมยังอย่างที่หลายคนบอกว่าเจไม่กล้าเล่นเจไม่กล้าเล่นผมว่าเขายังต้อง เขายังต้องใช้เวลากับการปรับตัวถามว่าฟุตบอลมันปรับตัวยากไหมผมว่า
อืม
มันก็ไม่ง่ายนะบางคน ซ้อมแล้วปรับตัวได้เลยมันก็มีนะครับแต่ทีเนี้ยอย่างอย่างเจเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างผ่านมาสองเกมเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่มันควรจะเป็นสำหรับเขานะครับ
ครับ ใช่ใช่พี่ปูคือในช่วงหกสิบนาทีต้องยอมรับว่า มีเจมีแอสซิสต์สวยๆในหน้ากรอบเขตโทษจังหวะที่จ่ายให้กับนักเตะปีกของ ทีมตัวเองแต่ว่าอืมผมมองว่า จังหวะแบบนี้เนี่ยถ้าเล่นที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรเนี่ยเจจะแอสซิสต์ได้เยอะพี่ปูแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ในทีมเนี่ยเยอะมากจ่ายให้กับมาซินโย ในจังหวะที่เปิดบอลตัดแนวรับเลย ผู้ตัดสินมองว่าล้ำหน้าแต่ว่า จังหวะจ่ายจังหวะนี้เนี่ยผมว่าสวยมาก ก็มีอีกครั้งสองครั้งแต่ว่าผมมองว่าเจยังไม่เป็นตัวเองมากที่สุดเจยังต้อง ใช้เวลาอีกนิดหนึ่งพี่ปูยังขัดขัดเขินเขินแล้วยังเกรงใจเพื่อนๆแล้วที่อยู่รอบๆข้างของตัวเอง
หนักหนักแน่ๆแหละสำหรับทั้งเจในการที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับเพราะว่าผ่านมาสองเกมก็ต้องบอกว่ามันมันก็คงจะ ยังตัวผมเชื่อว่าตัวเขาเองก็ยังไม่พอใจแต่ว่าสำหรับ โค้ชของฟรอนตาเล่เองในเกมที่ผ่านมาเดี๋ยวรอวันวันนี้ฟังหลังเกมของเขาว่าเขาจะพูดถึงเจว่ายังไงบ้างนะครับแต่ถามว่าก็พยายามนะฮะพยายามที่จะ
ครับ
ทำให้มันดีที่สุดวิ่งเยอะนะฮะวิ่งเยอะแต่ว่ามันก็ยังไม่โดดเด่นอย่างที่เราคาดหวังซึ่งก็ต้องยอมรับว่าไม่ง่ายนะฮะทั้งมาตรฐานของฟุตบอลญี่ปุ่นทั้งมาตรฐานของเพื่อนในทีมนะครับที่
ครับ
ชนาธิปผมว่าดีนะแบบเนี้ยมันทำให้เขายังต้องพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับคือพอย้ายทีมแล้วเนี่ยมาอยู่ทีมแชมป์ถามว่าเป็นการกระโดดข้าม กำแพงสำคัญนั่นก็คือการอยู่ทีมเล็กแล้วตัวเองเป็นทุกอย่างของทีมนะครับและพอมาอยู่ในทีมใหญ่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในทีมใหญ่มันมีข้อดีข้อเสียอย่างที่เราคุยกันบ่อยๆนะครับข้อดีก็คือเขาน่าจะเล่นได้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมมันเก่งๆรอบตัวเก่งๆทั้งนั้นแต่ข้อเสียมันก็มีก็คือว่าเขาเองก็ต้องยกระดับของตัวเองขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับและความคาดหวังของเจวันนี้มันไม่ได้เป็นความคาดหวังว่าขอแค่พอเล่นได้หรือว่าไปเป็นตัวประกอบนะครับความคาดหวังนั่นก็คือเขาจะต้องเป็นเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความกดดันต่างๆนานาผมว่าไม่น้อยทีเดียวนะฮะ
ครับ อืม ใช่ครับแล้วอีกหนึ่งอย่างนี่ เราต้องชม เอฟ ซี โตเกียวด้วยนะพี่ปู ทั้งสองทีมมีผู้เล่นที่ติดโควิดก่อนที่จะสตาร์ทเจลีกนะเรารู้อยู่แล้วว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่นี่ติดพอสมควรเลยขณะที่ เอฟ ซี โตเกียวมีติดประมาณห้าคนแต่ว่าการสลับสับเปลี่ยนแล้วเราต้องชมว่า เอฟ ซี โตเกียวมาเจอกับทีมแชมป์เก่าได้ดีแล้วเล่นไม่ได้เป็นรองเลยวันนี้เนี่ยสามคะแนนของคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้องชื่นชมว่าพวกเขาคมกว่าเท่านั้นนะพี่ปู ถ้าจะไปบอกว่ารูปเกมบุกพับยับสนามพับข้างเดียวไม่จริงเลยวันนี้ทีมทีมเยือนเนี่ย ทำงานได้ดีผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ทีมเจเจเคยหวังหลายคนมองว่าโอ้โหเจมาเนี่ยต้องคว้าแชมป์แล้วเป็นตัวหลัก ไม่ง่ายทั้งสองอย่างเลยพี่ปูมาด้วยสถานการณ์แบบนี้
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับความคาดหวังจากทั้ง ในเรื่องของการย้ายมาอยู่ทีมใหญ่ในเรื่องของค่าตัวในเรื่องของ การที่จะดึงดูดแฟนฟุตบอลแฟนบอลชาวไทยเราก็หวังสูงนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราก็หวังว่านักเตะไทยเราเนี่ยพอไปเล่นกับทีมในญี่ปุ่นเราก็เป็นเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้แย่กว่าเขาก็โอเคแล้วแต่วันนี้เราหวังว่าเราจะต้องเหนือพอสมควรก็ไม่ง่ายไม่ง่ายบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับก็คงต้องไปทำการบ้านนะครับทั้งตัวเจเองตัวคาวาซากิฟรอนตาเล่เองนะครับผมเชื่อว่าถ้าจะไปถึงแชมป์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเจอแต่ละทีมมันก็จะหนักๆแบบนี้แหละนะครับไปเจอ
ครับ
โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับในนัดต้นๆนัดที่สองนัดที่สามเนี่ยนะฮะก็เป็นงานที่ยากยากอยู่แล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับการได้สามคะแนนในวันที่ฟอร์ม ไม่ได้ดีมากโชคดีนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ ออกสตาร์ทฟุตบอลเจลีกด้วยการมีสามคะแนน
ใช่ครับอย่าอย่าใช้คำว่าไม่ดีนักไม่ดีเลยนะพี่ปูผมมองว่าไม่ดีเลยนะแต่ว่าวันนี้จังหวะจบสกอร์ทำได้ดีกว่า วันนี้โตเกียวจบไม่คม ผู้รักษาประตูของคาวาซากิฟรอนตาเล่ผมว่าเซฟจ่อๆไม่ต่ำกว่าห้าครั้งนะ วันนี้โอ้มือได้ผลักแล้วกองหลังผมว่าเขาต้องปรับอีกพอสมควรนัดหน้าเจอทีมเก่าของอุ้มเลยเอฟมารินอสก็ได้วัดกันเร็วนิดนึง
เนี่ยอย่างคุณตัวเล็กนี่เขาบอกว่าพี่ปูเอาจริงๆพี่ว่าเจจะไปรอดไหมมันรอดอยู่แล้วนะครับไอ้รอดเนี่ยมันรอดไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะทำได้ดีมากกว่านี้ขนาดไหนนะครับถามว่าเล่นได้ไหมวันนี้เจก็ไม่ได้โหไม่ได้ถึงกับว่าเป็นบ่อน้ำมันเล่นไม่ได้อย่างนั้นนะครับเล่นก็โอเคเพียงแต่ว่าทีมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีมากด้วยนะครับต้องต้องบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่า
ใช่ครับ
ในวันเราลองเดี๋ยวเราลองลองดูภาพต่อไปนะครับวันไหนที่ทีมดีๆแล้วทุกคนมันดีดีดีขึ้นมาพร้อมๆกันเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันจะดูไหลลื่นกว่านี้นะครับอันนี้เนี่ยพอเราก็เห็นอยู่ว่าฟอนตาเล่เองก็ยังไม่เข้าฟอร์มนะครับพอคนอื่นๆเล่นไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นไปกันหมดอะโยฟุตบอลน่ะนะ
อืม <laughs> ใช่อย่าหลายคนนะเนี่ยจะมีคนถามผมเหมือนกันว่าเฮ้ยเจจะไหวไหมเจจะไหวไหมพอจบสองเกมนี้ อย่างที่พี่ปูบอกเลยนะครับผมว่าไหวแน่นอนด้วยศักยภาพด้วยคุณภาพ เราเหมือนย้ายไปบ้านใหม่พี่ปูเราเหมือนถ้าใครเคยเล่นกีฬารู้เลยว่าการย้ายทีมใหม่การเดินทางไปเล่นฟุตบอลที่ไหนก็ช่างถ้าเกิด ไปร่วมทีมใหม่แล้วอาจจะรู้จักแค่วันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์พี่ปูมันต้องใช้เวลาปรับตัวการมองตาแล้วรู้ใจทำไมสำคัญพี่ปู ซาวาดอร์กาเซียบอกว่าเขาคุมนักเตะชุดนี้ตั้งแต่อายุสิบห้าอ่าย้อนกลับไปที่เด็กๆใครได้ทำไมมันวิ่งได้ขนาดนี้เหมือนกันเช่นเดียวกันเจเพิ่งไปเจอกับเพื่อนร่วมทีมไม่ถึงไม่ถึงเดือนนะเล่นได้ขนาดนี้แล้วก็ต้องยอมรับว่าเจยังไม่ใช่ตัวของตัวเองเจเล่นได้ดีกว่านี้เค้นศักยภาพได้ดีกว่านี้แต่ว่าเจอาจจะเกรงอาจจะไม่คุ้นเคยกับบรรยากาศ ต้องใช้เวลาปรับตัวกับระบบซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะฝีเท้าเจมีอยู่แล้วแต่ระบบที่เจเข้าไปเนี่ย มันแตกต่างจากระบบที่เจอยู่ที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงทำให้ตรงนี้เนี่ยเจปรับตัวผมว่าเจปรับตัวได้เร็วนะพี่ปูอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าเจปรับตัวได้สักห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
แฟนๆกังวลเนี่ยถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหปรากฏว่าทั้งทีมเล่นดีหมดเลยแล้วเจเล่นไม่ดีอยู่คนเดียวนะต้องกังวล
ครับ
โยถูกป่ะ
ถูกถูก
แต่ว่าพอวันที่ทั้งทีมเนี่ยเอาวันนี้คุณว่าใครเล่นดีอ่ะมันก็ไม่ได้มีใครโดดเด่นหรือว่าไม่ได้โดดเด่นกันทีละหลายๆคนแล้วเกมมันดีมาก
ถูกครับ ประตู ประตูคนเดียวเลยพี่ปู
อ่า
ใช่ นอกนอกนั้นเนี่ย
เกิดไปด้วยกันนะครับ
ใช่ครับอืม
เองผมว่าฟอนตาเล่เองก็ต้องปรับอีกพอสมควรเลยนะครับก็ทั้งระบบทีมทั้งวิธีการที่เคยทำได้เมื่อปีที่แล้วนะครับวันนี้คู่ต่อสู้เขาก็พอจะจับทางกันได้แล้วล่ะนะครับเป็นงานที่ยากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเจเองก็มีผมว่าอย่างที่เขาเคยคุยกับเราในรายการบอกว่าเขาก็ต้องไปแข่งขันกับเพื่อนร่วมทีมแหละนะครับเขาชอบด้วยว่าการที่ไปแล้วมันไม่ได้บอกว่าเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับก็ก็ต้องสู้กันไปนะครับมีโอกาสที่จะเป็นตัวสำรองไหมผมว่ามันมีโอกาสทางนั้นแหละนะครับในทีมที่มี ผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกัน ห้าหก คน เจ็ด คนแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ ก็แต่ในมุมผมผมก็ยังมองว่าโค้ชยังให้โอกาสเจเรื่อยๆพี่ปูอาจจะให้สักห้าสิบหกสิบนาทีได้ให้ปรับตัวยังไง ในมุมของผมในสองเกมที่ผ่านมา ทางทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ซื้อเจไปเพื่อเป็นตัวจริง เพื่อเดินเกมแต่ว่ายังรอเวลาว่าเจจะปรับตัวให้เข้ากับทีมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนเล่นไม่ดีแต่มีสามคะแนนผมว่าทุกอย่างมันโอเคนะ เรามองโลกในแง่ดีผมผมมองว่าเจก็เล่นไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยเจปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีในระดับหนึ่งอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ถ้าใครได้เห็นเนี่ยกองหน้าของเขาดามิยาวได้ยิงไม่เกินสองครั้งอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นหนึ่งประตูได้จากลูกอ่าเซตพีซจากลูกเตะมุมแล้วก็โหม่งเข้ามานอกนั้นเขาก็แทบไม่ได้ยิงเหมือนกันกลายเป็นทีมโตเกียวที่ได้ยิงเยอะกว่ามาก
อ่าฮะ ครับ ตม เราก็คงเหมือนกับว่าพอเราดูฟุตบอลที่มันมีเจ ที่เป็นคนไทยอยู่คนหนึ่งเนี่ยเราก็จะมองเจเยอะหน่อยนะถูกไหม
ถูกถูก
ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ถูกครับ
ถ้ามองภาพรวมเนี่ยคนอื่นๆก็ก็ไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องบอกด้วยมาตรฐานของฟอนตาเล่นะนะครับคนอื่นๆเล่นเล่นได้ประมาณนี้ผมว่าก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อมันก็ไม่ได้มีใครที่จะพาทีมพีคขึ้นมามันต้องฟุตบอลวันดีๆเนี่ยมันต้องดีนัก สามสี่ คนนะฮะมันก็จะเกมมันก็จะไหลลื่นขึ้นคนอื่นก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อมันโชคดีตรงที่ว่าเท่าที่เราฟังจากการสัมภาษณ์ของโค้ชเนี่ยนะครับ เขาก็ค่อนข้างจะเชื่อใจเจคือฟุตบอลเนี่ยเอ่อถ้าสมมุติว่ายังได้รับโอกาสอยู่เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเองนะฮะความมั่นใจเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับแต่ว่าถ้าได้รับโอกาสหลายๆเกมแล้วทำไม่ได้อันนี้ก็ต้องโทษตัวเองแล้วล่ะนะครับ แต่บางคนนะครับ
ครับ
นัดเดียวแล้วไม่ได้รับโอกาสอีกเลยอันนั้นโชคร้ายนะครับ อาจจะเป็นวันที่เขายังไม่ดียังปรับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าเจจะยังคงได้รับโอกาสอยู่นะครับ
อืม ใช่ครับผมว่าเจยังจะได้รับโอกาสเหมือนที่พี่ปูบอกแล้วจะขยับมาตรฐานของตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเจไม่ได้เล่นขี้เหร่นะแต่ว่าเราอะโฟกัสเจเยอะอย่างที่พี่ปูบอกอย่างที่แฟนบอลหลายคนบอกมองเห็นว่าเราแทบจะไม่ได้ดูตัวอื่นเลยเราจะดูที่เจเจแปลกตาตรงไหนเจแปลกตาที่ฤดูกาลที่แล้วเจจะ ใช้พื้นที่กับตัวเองแล้วก็เลี้ยงบอลเยอะแต่มาที่นี่เนี่ยเจแทบไม่เลี้ยงบอลเลยนะ เจแทบจะไม่เอาชนะคู่แข่งแต่ว่าพยายามที่จะจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมเยอะมันทำให้เจแปลกตาและหลายคนมันอาจจะไม่เด่นเหมือนฤดูกาลที่แล้วเหมือนที่แฟนบอลไทยคาดหวังพี่ปู ไม่ใช่ว่าเลี้ยงหลบสองหลบสามแต่มีจังหวะไหมผมว่ามันมีจังหวะแบบนั้นแต่ว่ามันน้อยลงครับ
เมื่อกี้บอกว่าแน่นอนเราเนี่ยวันนี้คนดูไลฟ์สดสองแสนนะโยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมใช่
สิ่งที่เราดูเนี่ยเราไม่ได้ดูทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเราก็ดูเจเพราะฉะนั้นเนี่ยเจเล่นเด่นเราก็จะเห็นความโดดเด่นเจเล่นไม่โดดเด่นเราก็จะเห็นความผิดพลาดอันนี้คือในมุมของแฟนบอลนะจากคุณออดดี้เนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนเจออกผมก็เลิกดูเพราะเสียค่าเน็ตจะดูเจ
ถูก
เอ่อเสียค่าเน็ตจะดูเจไม่ได้สนใจเจลีกอ่ะไม่เป็นแบบนี้ไงโยนึกออกว่า <laughs> คือการเปลี่ยนออกเนี่ย
คือมันก็
ผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นเพราะเล่นไม่ดีนะนะครับคือโอนิกิเขาก็พยายามจะลองแท็กติกลองรูปแบบที่มันลงตัวที่สุดสำหรับเกมนัดแรกอ่ะเพราะว่าเกมมันยังตื้อๆอยู่นะครับก็เปลี่ยนออกก็ผมว่า
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่มันมันเกิดขึ้นได้ทีนี้โยหลังเกมเนี่ยนะครับมีการให้สัมภาษณ์ละคุณทิวพลคอมเมนต์เข้ามานะครับก็บอกว่าผมฟังสัมภาษณ์หลังเกมของโค้ชโค้ชบอกว่าผลการแข่งขันมันตอบทุกอย่างไปแล้วแต่สิ่งที่เขาเห็นคือเรื่องของเกมรับ
ครับ
ที่ผิดพลาดจากเกมซุปเปอร์คัพทำให้ทำได้ดีขึ้น
อืม
อาจจะมีหลายช่วงเวลาที่โดนคู่แข่งกดแต่ทุกคนก็ช่วยกันนะครับอ่ะก็แสดงว่าโอนิกิก็ยังยังคงพอใจกับผลงานอยู่นะครับกับการได้สามคะแนนนะฮะ เราเองอ่ะความรู้สึกอ่ะมันรู้สึกว่ามันมันอึดอัดเพราะว่าเราคาดหวังเราเคยเห็นว่าโอนิกิฟอนตาเล่ยิงทีสี่ห้าลูกอะไรเงี้ยนะโย
คือ ต้องยอมรับก่อนว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยแนวรุกเขา drop ลง drop ลงอ่ะอาจจะขายตัวหลักๆแล้วก็พอเจเข้ามาก็คาดหวังกับเจว่าโหจะเหมือนกับนักเตะที่เขาขายไปห้าหกร้อยล้านอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องทุกอย่างต้องใช้เวลาขณะที่เกมรับ ใครได้ติดตามเกมแรกที่แพ้ ศูนย์สอง เนี่ย โอริวาเรดไดมอนด์ได้แล้วขบจบและคมอาจบคมมากพี่ปู วันนี้ก็เช่นเดียวกันผมว่าเกมรับของคาวาซากิฟรอนตาเล่ยังต้องไปแก้ไขพอสมควรนะวันนี้เขามีโอกาสจบเยอะมากแต่ว่าจบไม่คมหนึ่งจบไม่คมสองผู้รักษาประตูเซฟ ซึ่งผมว่า ยังไงมันต้องไปปรับตรงนี้แล้วโค้ชก็ต้องเห็นแล้วล่ะว่าปรับได้ดีขึ้นดีขึ้นคือไม่เสียประตูนะแต่ว่าคู่แข่งยังยิงเยอะเหมือนเดิมนะ
วันนี้เจ มีใบเหลืองด้วยนะนะฮะ ก็หลายคนบอกว่าเขาวิ่งเยอะมากนะครับทีนี้เดี๋ยวเรารอดูคือฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยมันจะดีอย่างมันมี
ใช่
stat มันมีสถิติออกมาอ่าเดี๋ยวจะมีอ่าได้บอลกี่ครั้งการผ่านบอลกี่ครั้งวิ่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะจะส่งผลเหมือนกันสำหรับแท็กติกที่โอนิกิวางเอาไว้ว่าพอวิ่งขนาดนี้นะครับแล้วก็เล่นไปประมาณนี้ถ้าเล่นเยอะกว่านี้ก็ก็อาจจะ
อืม
ไม่ไหวหรือว่าเกมมันอาจจะไม่ดีขึ้นกว่านี้เพราะนั้นก็ก็เปลี่ยนตัวไปหกสิบนาทีนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าว่าโค้ชเขามองยังไงแต่ว่าเมื่อกี้คุณที่พลที่แปลออกมาผมว่าก็ค่อนข้างชัดนะครับว่าโค้ชเขาก็โอเคกับ กับเกมรับที่มันดีขึ้นจากนัดแรกนะครับในขณะเดียวกันการได้สามคะแนนเขาบอกว่ามันก็ตอบทุกอย่างที่มันมันโอเคอยู่แล้วนะครับก็คงต้องต้องปรับกันไปนะครับ
ใช่
คุณเคลังก็บอกว่าคนไทยไม่อวยไทย ให้อวยก๊อกไทยเหรอ <laughs> คือก็อย่างที่เราคุยกันทุกครั้งนะครับว่า ถามว่าอวยไหมเราก็เป็นกำลังใจให้มันเหลืออยู่คนเดียวในฟุตบอลเจลีกนะโยนะ
ถูก ใช่ครับ
ก็คงจะไม่มีเหตุผลที่จะมานั่งตำหนิอะไรทั้งทั้งที่ถ้าจะบอกจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มาตรฐานโดยรวมของนักฟุตบอลไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปถึงขนาดที่ว่าโอ้โหลงไปเล่นทีมไหนแล้วจะเป็นซูเปอร์สตาร์โดดเด่นทันทีแบบนั้นนะฮะอย่างเจเนี่ยในในฟุตบอลเจลีกเนี่ยมีอีกเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาใจช่วยแหละเป็นกำลังใจให้เขาผ่านมันไปให้ได้ทำให้ดีทำให้ดีทำให้ดีขึ้นยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเจยกระดับตัวเองขึ้นไปได้มากเท่าไหร่นะครับนักเตะไทยคนอื่นก็จะมีโอกาสมากขึ้นเท่านั้นแต่ถามว่ามันเป็นงานยากไหมโอ้โหลีกฟุตบอล ญี่ปุ่นเนี่ยมันมาตรฐานสูงมากนะครับยิ่งมาอยู่ในทีมแชมป์ด้วยเนี่ยมันมันก็ เหมือนกันนะครับคุณเคนว่าใช่อย่าอวยจนนักบอลไม่พัฒนาไม่งั้นนักบอลจะคิดว่าเล่นดีแล้วโอ้โหไม่มีทางหรอกนะครับเขารู้ตัวเองดีนะครับถ้า
ถูกถูกครับ
เขา ไม่พัฒนาเนี่ยเขาไม่อยากจะไปต่อหรอกเขาอยู่ซัปโปโรเขาเงินเดือนเกือบสองล้านก็อยู่ได้ละเออเงินเดือนเท่าไหร่นะโยเป็นเกือบเป็นเป็นหลักล้านเนี่ยเขาก็อยู่ได้ละแต่นี่เขาก็อยากพัฒนาตัวเองด้วยการที่ไปหาความท้าทายใหม่ๆนะครับไม่เกี่ยวกับการอวยของเราหรอกครับหรือว่าการที่เราจะชมหรืออะไรเงี้ยนะครับเป็นการให้กำลังใจแล้วก็มองจากมุมที่
ละ เป็นหลักล้านหลักล้านใช่
ส่งกำลังใจให้เขาทำให้มันดีที่สุดดีกว่านะครับมีข้อมูลโยคุณทิวาพลบอกว่าผมว่าปีนี้ภาพรวมฟอนตาเล่แปลกๆที่ stat มันออกมาแล้วนะครับคุณพิวพลบอก
อืม
เจหกสิบนาทีวิ่ง เจ็ดจุดสองห้าหนึ่ง เจ็ดกิโลใช่ไหมอย่างเงี้ย sprint ไปแปดทีพี่
ใช่ใช่ อืมอืม เจ็ดเจ็ดกิโลถามไปเยอะไหม
ที่เจ็ดโลน้อยเหรอ
โอ้เจ็ดเจ็ดกิโลกับชั่วโมงหนึ่งก็โอเคอยู่นะแต่ปกติเนี่ยเขาจะมีประมาณสิบถึงสิบเอ็ดกิโลใช่ไหมถ้าพิธี ถ้าจำได้เนี่ยประมาณสิบเอ็ดกิโลอ่ะ ถ้าบอลไทยเนี่ยจะประมาณเก้ากิโลมั้ง
หนึ่งชั่วโมงไม่แน่ใจว่าพอประเมินไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณแบ็คไฟเดย์ว่าเจมีปัญหาการยืนตำแหน่งหรือเปล่ามาซินโยก็โวย ผมว่ามันคงจะต้องปรับกันอีกพอสมควรเลยนะ <laughs> ถูกป่ะคือไม่รู้ว่าปัญหาอะไรอะแต่ว่าอ้าวก็บอกตรงๆว่ามันยังไม่แบบ ไม่แบบดีอย่างที่เราเราคาดหวังหรือไม่รู้ว่าเราคาดหวังสูงหรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยภาพรวมก็ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรมากนะครับคุณวาริคิดบอกว่าดู
ครับ
speed บอลเล่นกันเร็วมากพี่ปู ก็ speed บอลคาวาซากิฟรอนตาเล่มันเร็วอยู่แล้วล่ะอันดับแรกโอนิกิบอกก่อนเลยก่อนเริ่มฤดูกาลว่าเขาต้องการพัฒนา speed บอลให้มันเร็วกว่านี้อีกนะครับ ยิ่งเร็วมากความผิดพลาดมันก็ยิ่งมากนะครับถ้าเราเรามองอีกมุมหนึ่งเอ่อมันก็ทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะเพิ่ม
ครับ
speed บอลให้มันเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามันง่ายไหมไม่ง่ายเลยนะโยบางเผลอๆบางทีเนี่ยเดี๋ยววันนึงเรามีโอกาสคุยกับเจเดี๋ยวผมจะลองคุยกับเจหลังไมค์ดูว่า มันเล่นยากขึ้นกว่าซัปโปโรหรือเปล่าเออเราอาจจะเห็นมุมนี้นะครับว่าคนเล่นเนี่ยเขาอาจจะบอกอะไรแต่ว่าแต่ว่าเขาไม่ให้สัมภาษณ์หรอกนะครับว่ามันยากมันง่ายมันไม่มีสิ่งที่มันควรจะพูดหรอกนะครับแต่ผมเชื่อว่าไอ้
ครับ อืมอืมอืม
speed บอลที่มันเร็วขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ
มันคงจะทำให้ เขาเล่นได้ยากขึ้นเหมือนกันอย่างเมื่อก่อนอยู่ซัปโปโร speed บอลมันช้ากว่านี้ไงโย
อืม ใช่ คือบางทีเนี่ยการเปลี่ยน speed ของโค้ชเองนะพี่ปูอาจจะทำให้นักเตะต้องเร่งตัวเองเร่ง speed เองเร่งพื้นที่เร่งอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยฟุตบอลที่พอปรับ speed ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะยัง จับทิศจับทางไม่ได้นะหลายๆครั้งเลยถ้าถ้าดูนะพี่ปูเราดูทีมเจเล่นแล้วบางทีเนี่ย เข้ามาเร่งในโซนพื้นที่อันตรายเสียง่ายนะเสียบ่อยแล้วฟุตบอลไปถึงศูนย์หน้า ลูกจังหวะ cut back ที่เป็นลูกเก่งแล้วถึงเส้นหลังแล้วตบเข้ามาเนี่ยวันนี้แทบไม่เห็นเลย ผมมองว่าหลายๆทีมเจอกับทีมซัปโปโรเนี่ยอาจเจอกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่เราต้องให้ให้เครดิตเขาด้วยว่าผมมองว่าหลายๆทีมก็เริ่มแก้ pressing ได้แล้วก็โต้กลับได้สวยๆเยอะมากพี่ปู
นายโยเขาบอกว่าน่าจะเล่นยากนะเพราะบอลอีกระดับหนึ่งคุณปูใช่ผมว่ามันมันยากขึ้นอยู่แล้วล่ะถูกป่ะการเล่นอยู่กับซัปโปโรเขาสามารถที่จะ control จังหวะได้นะครับคือจะติชชิ่งจะดึงจะช้าจะเร็วแล้วฟุตบอลมันไม่ได้
ใช่ครับ
speed เร็วขนาดนี้นี่คือฟุตบอลทีมกลางถึงล่างตารางนะฮะแต่นี่คือคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่ปีแล้วเราก็เห็นมันเล่นเร็วอยู่แล้วแล้วก็ปีนี้โอนิกิบอกอีกว่าต้องเพิ่ม speed ขึ้นไปกว่านี้อีกโอ้โห เอ่อ มัน
ใช่
มันไม่มันไม่ง่ายหรอกผมว่ามันก็คงจะคงจะยากแล้วมัน speed ไปอีกระดับนึงอ่ะนะฮะ อ่ะแต่ไอ้ฟุตบอลจังหวะที่มันจะเร็วขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเอ่อถ้าเขามีเวลาปรับผมว่ามันจะเริ่มดีจะดีขึ้นเรื่อยๆแหละนะครับ
ใช่ใช่ฟุตบอลเขายังเน้นเอกลักษณ์แล้วก็เน้นทรงประมาณนี้พี่ปู speed บอลให้เร็วขึ้นด้านข้างแล้วจบให้คมผม ยังไงผมก็ยังเชื่อว่าฟุตบอลของเจ สังเกตเลยนะครับว่าตั้งแต่เกมแรกมาเกมที่สองฟุตบอลของเจจะเริ่ม up level ก็ up ความฟิตขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็น่ากลัวเกมหน้าจะเล่นกับเอฟมารินอสผมว่าทีมเจจะแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วง
อย่างน้อยๆเนี่ยเขาจะได้รับโอกาสอยู่เรื่อยๆ <laughs> ผมกลัว คือ โค้ชเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับบางคนเนี่ยเขาก็เขาก็ให้โอกาสค่อนข้างน้อยบางคนมองเห็นแล้วก็ให้โอกาสมากบางคนมันเขาก็ไม่ผิดนะอะอย่างอย่างตอนตองเนี่ยโย โค้ชไม่ให้โอกาสเลยอ่ะ
ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่อันนั้นไม่ได้เลยคือไม่ได้โอกาสเลย
มัน เออเออ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งนาทีก็มีค่าหนึ่งเกมก็มีค่านะครับแต่เจเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าโค้ชก็ยังให้โอกาสเขาอยู่นะครับมันเป็นผู้เล่น outfield ด้วยแหละนะครับโอกาสมันก็เลยเยอะด้วยแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเขาก็ไปคือเจไม่ได้เป็นคนที่เล่นดีทุกนัดอยู่แล้วดูในทีมชาติก็เหมือนกันอยู่ถูกป่ะ อย่างบางวันดีเป็นเทพเลยนะครับ
อืมอืม
บางวันก็ก็เงียบไปเลยก็มีนะฮะก็เป็นปกตินะครับ
ใช่ครับ คือจริงๆผมอยากให้แฟนบอลเนี่ยเข้าใจก่อนว่าวันนี้เนี่ยเจ ขยับไป อยู่ทีมใหญ่ที่ทุกคนเนี่ยเป็นมาตรฐานใกล้เคียงกับเจ บางคนเหนือกว่า บางคนเท่าเจอะไรอย่างเงี้ยพี่ปู การเล่นแต่ละนัดเนี่ยมันจะไม่โหด มันจะไม่ มันจะไม่แบบโอ้โหแบบออร่าจับเหมือนกับที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรพี่ปู ทุกครั้งเนี่ย ถ้าใครได้ติดตามตั้งแต่ฤดูหลายๆฤดูกาลที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ได้แชมป์นะพี่ปูทีมเขาเนี่ยส่วนใหญ่กระชากลากเลื้อยนี่มีน้อยแต่ฟุตบอลเท้าต่อเท้าแล้วเข้าไป tap in อ่ะมันมีเยอะ ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ต้องให้เวลาเจแหละพี่ปูถ้าเจไปเลี้ยงสองเลี้ยงสามสักสองสามครั้งเนี่ยผมว่าเพื่อนด่าตาย
บางคนเนี่ยหลายคนคอมเมนต์บอกว่ากลัวจะได้นั่งกันอีกด้านหน้าผมบอกไอ้การนั่งหรือการเป็นตัวสำรองสำหรับเกมฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเลยนะครับ ผมว่านั่งก็นั่งบอลตั้งสามสิบกว่านัดนะฮะจะนั่งก็ไม่เห็นเป็นไรเลยไอ้ยืนเนี่ยเมื่อยนะครับยืนนานๆก็เมื่อยเดี๋ยวเจ็บอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะนั่งบ้างจะลงบ้างผมว่าไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอะไรเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเจจะต้องนั่งก็เป็นสิ่งที่เจต้องมาประเมินแล้วล่ะว่าเเขาต้องพัฒนาตรงไหนบ้างผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเดี๋ยววันหนึ่งก็อาจจะมีนั่งมันไม่ได้เล่นทุกเกมหรอกนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องมองผู้เล่นคนอื่นๆนะครับว่าถ้าเจต้องนั่งเนี่ยนะฮะ
อืม ใช่ครับ ถูก
มันจะมีใครที่ดีกว่าเขาไหมเท่าที่เราเห็นตัวอื่นมันก็ไม่ดีไงโย
<laughs> ใช่คือผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาพี่ปูเรื่องการนั่งหรือว่าได้ลงสนาม ธีราทรบุญมาทัน นั่งแล้วนั่งอีกสุดท้ายกลายเป็นตัวหลักได้ขณะที่เจไปช่วงแรกๆที่คอนซาโดเลซัปโปโรเจนั่งก่อนก่อนมาเป็นตัวจริงแต่มาที่นี่เนี่ยเจได้ลงก่อนผมก็เชื่อว่าเจจะไปได้ดีแต่ว่าการคาดหวังในช่วงแรกๆเนี่ยมันสูงเสมอแต่ให้เวลาเด็กๆหน่อยให้เวลาเพื่อนร่วมทีมให้เวลาเจหน่อย เมื่อไหร่ที่ทีมเข้ารูปเข้ารอยพี่ปูเดี๋ยวจะเห็นเจเล่นดีเองเชื่อผมเถอะแต่ว่านี่มันเกินครึ่งทีมที่มันเล่นไม่ดีอ่ะ
ดีด้วย
เลี้ยงบอลจะไปลอดขาเขาดีไม่เสียประตูนะพี่ปูมีครึ่งแรกอยู่ๆจะไปแตะลอดขาเขาแล้วโดนโต้กลับมาหืมยังดีเพื่อนเนี่ยช่วยสไลด์ออกได้
คนอื่นไม่ดีนะครับแล้วตัวเองไปโชว์แล้วเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ยนายโยถึงกับเจ๊งเลยอันนี้เขาก็จบด้วยสามคะแนนจบด้วยชัยชนะนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องถ้าจะต้องนั่งหรือว่าจะต้องเป็นตัวสำรองเนี่ยผมว่าถ้าเล่นไม่ดีเป็นตัวสำรองมันก็ถูกต้องถูกไหมโยตรงข้ามกัน
ครับ
ถ้าเล่นไม่ดีแล้วเขายังจับลงทุกนัดทุกนัดก็จะไปบอกเขาอีกว่าการตลาดนะฮะอวยอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกเลยเป็นเรื่องธรรมชาติของฟุตบอลนะครับที่ถ้าจะต้องนั่งก็คือนั่นหมายถึงว่าคนอื่นดีกว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับก็ต้องไปพัฒนามานะครับแต่ถ้าสมมุติว่า
อืม
แม้ว่าเขาจะดูไม่โดดเด่นแต่ไม่มีคนอื่นดีกว่าเดี๋ยวก็ได้ลงนะครับเพราะว่าตัวเลือกมันมีประมาณนี้นะครับอ่ะ
ใช่
ก็ผมยังมองว่าชนาธิปยังคงมีโอกาสนะครับแล้วก็มันไม่ได้เป็นอะไรเลยกับการที่ ได้สามคะแนนในเกมแรกภาพรวมได้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเจออกมาพูดเขาก็ต้องพูดถึงทีมเขาไม่ได้พูดถึงตัวเองหรอกนะครับเขาก็จะบอกว่าเขาก็ดีใจกับทีมชนะนะครับแม้ว่าบางวันที่เขาเล่นดีเขาก็จะต้องบอกว่าเขา happy กับชัยชนะของทีมมากกว่าที่จะโฟกัสว่าเขา เล่นอะไรยังไงนะครับนี่ก็คือธรรมชาติของฟุตบอลนะครับแต่ว่าผมว่าดีนะนะครับที่ พวกเราเองที่เราคอมเมนต์กันหรือว่าดูกันเยอะๆเนี่ยดูกันสองแสนคนเนี่ยนั่นบ่งบอกถึงความสนใจอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทุกคนสนใจวันที่เล่นดีโดดเด่นก็ก็เฮโลกันชื่นชมวันที่ ไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่ก็ก็มีตำหนิติเตียนบ้างนี่เป็นเรื่องปกติไม่ว่ากันผมเชื่อว่า เจเองก็คงจะจะเข้าใจกับความคาดหวังนะครับแต่ว่านักฟุตบอลอาชีพอย่างเขาก็ไม่ได้คงไม่ได้นำความคาดหวังเหล่านี้ไปทำให้เป็นความกดดันแหละนอกจากจะพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งของของเขาเพิ่งจะเกมที่สองนะครับเพิ่งจะเกมที่สองเกมแรกก็เป็น ฟูจินะครับนี่เป็นเกมที่สองแล้วก็เป็นเกมแรกของฟุตบอลเจลีกกับทีมใหม่ที่เป็นทีมระดับบนด้วยระดับสูงสุดของเจลีกด้วยแชมป์เก่านะครับ คุณชาญวิทย์บอกว่าคาวาซากินักเตะบางคนออกบอลช้าเกินไปครับ โดนแย่งไปต่อหน้าต่อตาเกือบเสียประตูแรก และทำเสียลูกแรกก่อนเกมเปลี่ยนแน่ยากมากที่จะยิงคืนนั่นแหละจังหวะฟุตบอลนะครับถ้าสมมติว่าโดนก่อนมันก็
อืม
มันก็คงจะเป็นอีกแบบนึงแหละนะครับแต่วันนี้เนี่ยยังไงก็ตามพอมัน มีสามคะแนนเนี่ยผมว่าแน่นอนก็กลับไปปรับในสิ่งที่มันขาดไปอ่ะเขามองทีละจุดมองว่าเกมรับเขาดีขึ้นนะกองหลังดีขึ้นนะครับโอนิกิขณะเดียวกันในจุดอื่นๆผมว่าก็เดี๋ยวมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ
ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
ผมเชียร์น้องเจครับแต่วันนี้ดูแล้วทีมเล่นกันแบบยังขาดๆเกินๆสิบนาทีแรกเล่นดีมากคุณสมเกียรติใช่คือมันก็ต้องดูคนอื่นด้วยนะ <laughs> อย่างที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับว่า บางทีเนี่ยเพื่อนร่วมทีมไม่ไม่อยู่ในในฟอร์มที่มันมันดี
ถูกถูก
คนที่
ใช่
มันก็มันก็ดึงกันอยู่ปกติแหละนะฮะ
อืมอืมใช่ครับคือบางทีในรูปแบบในจังหวะพอเพื่อนร่วมทีมเล่นไม่ดี เจจะไปคือจังหวะฟอร์มของเจเลยมันมันไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นนะพี่ปูผมว่าใจเย็นๆดีกว่าแล้วก็ค่อยๆให้โอกาสจริงๆแล้วถ้าดูตามมาตรฐานทั้งสิบเอ็ดคนนะพี่ปูผมว่าใกล้กันหมดแหละเพราะว่ามัน มันเล่นอึดอัดกันทั้งทีมเลยด้วยระบบด้วยพื้นที่ ด้วยการเปลี่ยน speed ฟุตบอลของโอริกิที่พยายามจะให้ speed เร็วความผิดพลาดมันเลยเยอะ แต่ผมว่ามองอีกมุมหนึ่งก็คือโชคดีที่วันนี้ไม่เสียประตูด้วย และเก็บสามคะแนนมันเลยไปต่อกันง่าย
เจเล่นดีนะพี่ปูใช้แรงเยอะด้วยวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะ อ่ะผมว่าก็ก็ในระดับหนึ่งนะใช่ป่ะอาจจะดีแต่ไม่เด่นน่ะเขาก็เล่นโอเคแต่ว่าทั้งทีมมันมันไม่ได้ดีมากนะครับคุณอาติกแมนบอกว่ามันเป็นเรื่องของฟุตบอลครับพี่ปูถ้าสองลูกที่เจเอ่อทิ่มไปแล้วเพื่อนยิงเข้าวันนี้เจก็จะดูโดดเด่นไปเลยแต่เมื่อมันไม่เป็นไปตามเอ่อนั้นความรู้สึกคนดูก็ออกมาแบบนี้ใช่ไม่เป็นไรนะครับผมผมว่าผมก็เข้าใจนะว่า
ถูกถูกถูก ใช่
ในมุมของคนคนคนเราคนไทยเนี่ยต้องบอกว่า สองแสน คนเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ
มีไม่น่าจะถึงพันคนที่ดูคาวาซากิทั้งทีม แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คนเนี่ยที่ดูไลฟ์สดเนี่ย ก็ดูไปที่เจนแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าเพื่อนไม่ค่อยส่งบอลให้เจเพราะเราโฟกัสที่เจ <laughs> โยนี่หรอไหม
ถูกถูกถูก
ทั้งที่จริงๆเดี๋ยวสถิติมันจะออกมาหมดเลยว่าการส่งบอลเท่าไหร่การได้บอลเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเพื่อนไม่ส่งบอลให้หรือว่าเรียกบอลแล้วเพื่อนไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยหรอกนะครับเพียงแต่ว่าบางทีเราต้องลองกลับมาดูดูมุมของเราด้วยว่าเราเราโฟกัสที่ที่เขา
ครับ
คนอื่นเท่าไหร่นะครับอือฮึ อ่ะ เป็นเข้ามาดีด้วยโค้ชเขาแก้เกมมาใช่ปีนี้ผมว่าเล่นยากคุณนนท์นะฮะเอ่อเป็นแชมป์อ่ะนะครับ <coughs> ใครๆก็อยากจะล้มแล้วก็เราเห็นเกมแรกเอ่อทั้ง อุระวะเลสทั้งเอฟซีโตเกียวเล่น มาแบบ เพจดีก่อนเลยนะฮะ
ใช่ใช่ก็โตเกียวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขากดเกือบอยู่เหมือนกันนะพี่ปูแต่ว่าหน้าเขาไม่คมเท่านั้นเอง ช่วงหลังๆเนี่ยหลังของคาวากิฟอนตาเล่เนี่ยเป๋ซ้ายเป๋ขวาได้เหมือนกัน
หวังสูงในตัวเจไงอยากให้เป็นดั่งใจทุกอย่างมันไม่ได้หรอกใจเย็นใช่คือเจก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุดในทีมไงนึกออกว่า <laughs> นี่คือฟอนตาเล่ <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันแหมก็เข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรอ่ะเอาใจช่วยกันต่อนะครับ
ถูกถูก ที่
คุณวันเดอร์คิดว่าพี่โยเจเจอแบบนี้กลับมาเก่งกว่าเดิมเจสู้ๆอ่ะใช่ผมก็
โอ้
ผมก็มันก็เป็นการพัฒนาแหละนะครับ
แน่นอนแน่นอน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
โอโย่เขาบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าจ้องเจอย่างเดียวเอ่อสิ่งไกลๆมุมกล้องยังเอ่อส่งไกลๆมุมกล้องยังมองใช่ทุกคนเชียร์เจหมดเราเข้าใจหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
ถูก
<coughs> บางคนบอกว่าเอ๊ะเจไม่ค่อยได้บอล มันก็ต้องกระจายไปทั้งสนามนะแต่เราโฟกัสที่คนเดียวอีกตั้งยี่สิบเอ็ดคนเงี้ยใช่ไหม <laughs> อ่ะนะครับก็เป็นนั้นว่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสามคะแนนสำหรับเอ่อ
ใช่ใช่ใช่
คาวาซากิฟรอนตาเล่วันนี้ผมเชื่อว่าในทีมเขาก็คงจะ happy กันแหละนะครับ